สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
นอกจากนะคะทางกรมพัฒนาที่ดินเขาจะได้มีในเรื่องของการปรับปรุงนะคะพัฒนาที่ดินแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญค่ะพี่ปุ๊กนั่นคือเรื่องของการกระจายน้ำนะคะเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งอย่างที่น้องมุ้ยบอกนะคะกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะเขาจะมีการเลือกวิธีก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะว่าจะใช้วิธีการใด อย่างที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะคะเขาจะมีการส่งน้ำด้วยระบบท่อนะคะเพื่อไปทดแทนการสูบน้ำนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลเนี่ยแหมเขาบอกว่าประหยัดไปได้เยอะเลย แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามกันได้ในช่วงนี้ค่ะพลิกฟื้นผืนดินกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ปัญหาภัยแล้งเป็นปัญหาที่เกิดจากภาวะฝนทิ้งช่วงอย่างยาวนาน ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรที่จำเป็นต้องรอน้ำฝนถึงจะสามารถริเริ่มเพาะปลูกได้ ปัญหาภัยแล้งของประเทศไทยเกิดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปี เกษตรกรที่อยู่นอกเขตชลประทานขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร ทางกรมพัฒนาที่ดินจึงได้เข้ามาพัฒนาและขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งในปีถัดไป
ไอ้ช่วงฤดูแล้งจะไม่มีแหล่งน้ำใช้เลยทางสถานีพัฒนาที่ดินศรีเกษเลยเสนอโครงการไปว่าวางระบบท่ออนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อให้เกษตรกรใช้ปลูกพืชในฤดูแล้งพวกพริกพวกพืชหลังการเก็บเกี่ยวซึ่งเกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากครับเราวางระบบน้ำเป็นแบบท่อเพื่อไปตามลายแปลงต่างๆเพื่อให้เกษตรกรได้นำไปใช้ ก่อนนี้ไม่เกษตรกรไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจแต่หลังจากมีแหล่งน้ำนี้เข้ามาชาวบ้านรู้สึกตื่นตัวมากครับปลูกพริกปลูกผักส่งตลาดเมืองศรีเกษหลังจากการเก็บเกี่ยวมีการปลูกปอเทืองเพื่อส่งขายให้สถานีพัฒนาที่ดินพวกพืชต้องการใช้น้ำน้อยครับพวกถั่วพร้าพวกปอเทืองพวกถั่วลิสงพืชต่างๆนะครับพวกข้าวโพดพวกอะไรซึ่งเกษตรกรก็มีรายได้ที่ดีขึ้น
ที่บ้านหนองว่าตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องดินเป็นหลัก เนื่องจากเนื้อดินค่อนข้างเป็นทราย เสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และเกิดการชะล้างพังทลายได้ง่าย กรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษได้เข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อแก้ปัญหา จึงได้จัดทำโครงการปรับปรุงระบบชลประทาน และการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยการขุดลอกแหล่งน้ำห้วยกระเดิน และทำระบบส่งน้ำแบบท่อเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานและลดการสูบน้ำจากพื้นที่ห่างไกล
ที่นี่นะครับอาชีพหลักก็คือการทำนานะครับส่วนอาชีพเสริมอาชีพรองก็คือการปลูกพืชปลูกพริก JAP นะครับแล้วก็การ ปลูกพืชผักตามฤดูกาลนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้รายได้ที่มาจากอาชีพเสริมซึ่งการปลูกพริกนี่จะมากกว่าการทำอาชีพหลักซึ่งเป็นนาข้าวนะฮะซึ่งณปัจจุบันนี้หลังจาก มีระบบน้ำชลประทานของพัฒนาที่ดินมาแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับจากที่ไม่เคยมีอาชีพในช่วงฤดูแล้งนะฮะตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะพอมีระบบน้ำจากพัฒนาที่ดินเข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เรามีการปลูกพืชตลอดฤดูแล้งจนกว่ารอฤดูฝนฤดูกาลใหม่จะมา การปลูกพริกนี่แม้ว่าพริกนี่เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากแต่ก็ต้องการน้ำในระดับที่สม่ำเสมอโดยในเขตนี้ในช่วงที่หมดฤดูฝนก็จะมีการให้น้ำวันเว้นวันทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณพัฒนาที่ดินนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแหล่งน้ำขนาดเล็กในไร่นาซึ่งในเขตนี้มีมากกว่า 80 บ่อ นอกจากเราจะได้บ่อนะครับสำหรับเก็บกักน้ำแล้วนะครับรอบบ่อดินที่ขุดมาจากทำการทำบ่อเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ปรับเป็นที่ปลูกพริกเพิ่มได้อีกหนึ่งบ่อก็ได้เนื้อที่ประมาณ 3 งานถึง 1 ไร่ในระหว่างที่การปลูกพริกอาศัยน้ำบ่ออย่างเดียวนี่พอถึงประมาณเดือนกุมภาของแต่ละปีนี่น้ำในระดับบ่อนี่ก็จะลดลงตามระดับความลึกของห้วยแต่พอมีระบบชลประทานนี่เราก็มีน้ำจากระบบชลประทานนี่มาเติมน้ำในบ่อทำให้ยืดอายุของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเราไปจากที่เป็นกุมภานี่ก็จะยาวไปถึงเมษาถึงหรือพฤษภาแล้วก็สามารถไปปลูกพืชอย่างอื่นได้ด้วยซึ่งไม่เฉพาะพริกเพราะว่าหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวออกเดือนธันวานี่พื้นที่ทุ่งนาเนี่ยมันก็จะว่างเราก็ใช้พื้นที่ทุ่งนานะปลูกพืชตั้งแต่เดือนธันวาเดือนมกราก็ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาก็ทำให้มีรายได้จากพริกที่อยู่บนแปลงพริกแล้วก็มีรายได้ที่เกิดจากการปลูกพืชอยู่ในทุ่งนา
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการปรับรูปแปลงนา ยกระดับคันดินเพื่อปลูกพืช โครงการแหล่งน้ำในไร่นา การปรับปรุงดินโดยใช้โดโลไมต์ที่มีสภาพเป็นด่าง การใช้ปุ๋ยพืชสด ปรับปรุงบำรุงดิน และส่งเสริมการทำสารไล่แมลงจากสมุนไพรร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พอดอ7จึงทำให้พื้นที่ที่ดินมีสภาพเสื่อมโทรมและขาดแคลนน้ำ เป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าแม้พื้นที่จะมีสภาพเสื่อมโทรมมากเพียงใด หากมีการดูแลรักษาพัฒนาดินอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถเปลี่ยนดินเลวให้กลับกลายเป็นดินดีได้ดังเดิม พื้นที่ไหนนะคะจะใช้วิธีการนะคะในการส่งน้ำอย่างไร อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องดูแล้วก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ ทางนี้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นั้นได้ประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญนะคะ ก็คือประหยัดได้อย่างสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรในเช้าวันจันทร์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV ตื่นเช้าๆแล้วเราเจอกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟาร์มเนี้ยจะมี3น้ำใหญ่ๆนะคือน้ำจืด น้ำกร่อยและทะเลนะครับในทะเลเราเนี่ยก็จะทำเป็นเกี่ยวกับปะการังลอยน้ำปะการังเทียมลอยน้ำซึ่งเป็นแบบใหม่นะครับตรงเนี้ยมันทำให้เป็นแหล่งที่ปลามาชุมนุมกันนะครับปลามาชุมนุมกันประกอบกับมีการเลี้ยงหอยด้วยนะครับพอมาชุมนุมกันเสร็จแล้วก็เป็นแหล่งที่ห้ามจับสัตว์น้ำหรือเป็นอนุรักษ์ประกอบกับเราเอาปลาตัวนี้มาเพาะพันธุ์นะครับที่นี่นะครับจะสังเกตว่าที่นี่จะมีปลาทูเพาะพันธุ์ปลาทูในระดับนั้นยังถึงแม้ มีความสำเร็จในการเพาะปลาทูได้แล้วนะครับ